แม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยก็สิลงมาโชว์ฝีมือตำเมี่ยงให้กินอีกแล้วพี่น้อง
ตำหัวไชไคพี่น้อง หัวข่าพี่น้อง
พาไปเบิ่งกันพี่น้อง
ตำกันพี่น้อง
แซ่บๆ สาวจ่อยสิตำให้กิน เพิ่นลงมาแต่ละเทื่อต้องมีแนวให้เพิ่นเฮ็ดให้กินโลดพี่น้องเอ้ย มาเนาะพี่น้อง สาวจ่อยสิ
มันละ
เอาหมากแปบออกมาล้างแล้วนะ กินกับหมากแปบพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้
กินอีก
ข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินเลยพี่น้อง อยาก บ่มีมะขามสุก มีแต่มะขามดิบ
เออ พี่มะขามบ่มีเลยพี่ พี่ข้าวมีข้าวเอาตะกาโว้ย หมกน้ำขามกินหมกนางเตอ
พี่บ่ปานใดพี่น้อง หัวไชไคกับหัวไชไคบ้านเฮานะพี่น้อง ในสวนเอง
ค่ะ
เก็บเล็มมาในสวนนะพี่น้อง
สวนเฮา
อ้าว น้องอีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
อีหน่อยก็เป็นนี่
อ๋อ ซอยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พี่น้อง น้องดาวเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
อ้าว มือข้างหนึ่งไปไสบาดนี่
หาย
ข้างหนึ่งหายพี่น้อง นี่เฮาจะไปกินกับตำหัวไชไคนะพี่น้อง หมากแปบพี่น้อง
บงการ
อ่อนๆ พี่น้อง เอาไปล้างบ้านก็ได้ เอาเข้ามา ตอนนี้มันซอยแล้วพี่น้อง ซอยหัวไข่ก่อนพี่น้อง หัวข่า
หัวข่า
เขาเอิ้นว่าคนมีข่าทั้งนั้น
หัวข่า หัวไชไคพี่น้อง
ก็แซ่บเลยจอยเลย
ใจนะ โชว์ฝีมือเลยพี่น้อง มาโชว์ฝีมือ
เจ้าก็อยากกินคือกันบ่
น้องอีกกินน้องอีก
อยากกินอะ เขากินเลยเด้
ตอนนี้ก็ซอยไปได้หลายเติบแล้วนะพี่น้อง
เพราะแต่ปลาผมจะ
เออ แล้วก็จะไปอยู่นำเลยเนาะ
พันได้พี่น้อง
แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ก็
หลักฐานนะพี่น้อง
หลักฐานเพิ่นว่าพี่น้อง อันนั้นแล้วแล้วเพิ่นจะไปอยู่นำเพิ่นว่า ให้ไปอยู่นำเพิ่นว่า เรือนเพิ่นแล้วจะก่อนเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ยามเที่ยงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็แดด แดดก็แดดกระดอกกระเดี้ยพี่น้อง ใกล้สิเบิดยามหนาวพอดี เสียงพยาพามตัดหนังพี่น้องเอ้ย
หนักของนี่นะ
นี่ก็เว้นพี่น้อง ยามหน้าสิเขียวเบิดยามแล้งก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยสภาพ
ป้า
เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ซอย
นี่
ตอน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ด ให้สาวจ่อยเฮ็ด มาเด้อ
ครับ ปลาพริกมา จ้า
บ่ต้องใส่หลายปานใดก็ได้ เอาตามอายุโลด
บ่เผ็ดบ่เฮ้ย
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาพี่น้อง
เผ็ดหลายกะ
อันนี้ก็ยังเผ็ดพอแห้งละ
เออ ก็แม่นแหละ ของขาก็
บ่ขาว่าจังไข่กับเผ็ดพอแห้งนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ใส่หลาย
พอ พอ
โอเค รับรองพี่น้องเอ้ย ตำมุดจอมากินนำกันโลดพี่น้องเอ้ย
มีข้าวสุกหน่อยก็แซ่บกว่านี้
ผักคาบสุกบ่มีพี่น้อง
เขาต้องใส่ส้มเด้
เอาเจ้าคือบ่เอาเม็ดมันออก
ว่า
มันบ่มีเม็ดดอก
บ่ใช่
ตอนนี้ก็ลงมือปรุงแล้วพี่น้อง ใส่มะกอกบ่
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สิใส่มะกอกอีกแล้วพี่น้อง
แม่น ครับ นี่
ตำเมี่ยงใส่มะกอกพร้อมพี่น้อง นี่บ่ นางใส่ปลาแดกพี่น้อง
ลงมือพี่น้อง
สอง สามบ่วงพี่น้อง
พี่น้อง
นางเอกของเรื่องพี่น้องขาดบ่ได้ คือผงนัว แซ่บหลายพี่น้อง ยวกต่อพี่น้อง ระวังได้กามเด้อสาวจ่อย
จับยากนะ
แซ่บพันมาพี่น้อง เติมน้ำปลาเขาอีกเลย
มีเกลือ
เว้นเกลือบ่
ปลา
สาวจ่อยซิมนะพี่น้อง เป็นได
พาไปน้อง
<laughs> เรียบร้อยแล้วบ่ อันนี้ก็ตักแล้วเนาะ พี่ก็สิตักแล้ว
เดี๋ยวไม่ที่หา
จานเนาะ
มึงรู้ของเรื่องเปี้ยงหรือเปล่าเนาะ มึงตาบอกมึง
ตักเรียบร้อยแล้ว โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ยกขึ้นด้วยสาวจ่อย มาพี่น้องมา กินกันตอนนี้ มา มาพี่น้อง
แก่แล้ว
เอาไว้นะพี่
สบายดีป่าลุง
เออ
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวมาเด้อ
กินเมี่ยงแซ่บๆ
พี่น้อง
แอม
แปะค่ะ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ กินเมี่ยงนำกันเด้อ
อีพ่อจ้ะ
เห็น
แซ่บๆ พี่น้อง จ้อจ้อ
หมูแซ่บ ด้วยใจจัง
ฝีมือ
เลยนะ พอดี
สบายดีพี่น้อง มากินเมี่ยงนำกันพี่น้อง แซ่บๆ กินกับหมากแฝกเนาะ
เพิ่มหมากเผ็ด
มันเผ็ดอยู่เนาะ
ฮะ
มันเผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่ เผ็ดซ้อมอ่ะ ไม่เผ็ดเยอะ เนี่ยก็แซ่บพี่น้อง
แม่แอมแล้วค่ะ เต
อาทิมากินแต่ละมันบ่มาก
แบบ
แซ่บสุดยอดบ่ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้มีโอกาสลงมาเลย
แม่น
เลยให้เพิ่นโชว์ฝีมือซะเลย
อันนี้
บ่ได้เอาปลาใส่นี่
อยู่ดีพี่น้อง
ปลามี
อ่าใส่นี่
ก็
ลุงมีเอามาให้
เออ เข้ากันนะพี่น้องนะ เข้ากันดีนะ
ถ้าอื่นมาได้มันหิว
ผมไก่ของปี
โคตรแซ่บพี่น้อง
มาป้อนนั่นติแหละ สาวจ่อยป้อนข้อยนั่นติแหละ
อยาก
ป้อนข้อยนั่นติแหละ
อย่ามานั่งอีก
มาเลย มาเลย
นั่งนี่นะ มาเด้อ ป้าแอมมาเด้อ
มาเด้อเต้
เสียงดัง
พี่น้องได้ยินบ่ว่าไผพี่น้อง
น้องเต้
น้องเต้มานำ
น้องเต้
มา ขึ้นมากินแม่ครับ อันแอม
เด้อ
โอ้ย ของแก้ว โอ้ย
อีสิลงมาแล้ว หัน อีสิลงมาแล้ว
ไม่ได้ถึงแต่เป็นเดือนเลย
บ่ได้กินหลายเดือน
2 เดือน
กินแซ่บ
แม่น
มาสิป้อน สากเลิฟซีนพี่น้อง
ป้อนเองพี่น้อง
ป้อนก็บ่ให้กิน เปลี่ยน ผัดกันป้อนพี่น้อง
ป้อนเองค่ะ
อ๋อ
พี่น้อง
ผัดกันป้อนนะ อ๋อ ผัดกันป้อนนี่ล่ะ <laughs> อ้าว
อ้าว
อ้าว พี่น้อง สากเลิฟซีนนะพี่น้องเด้อ กินกับเมียแซ่บพี่น้อง เมียใหญ่กว่าอยู่
เด้อแอมเด้อ
มาได้ไหมป้าแอม
เข้ากันดีนะ ตับมือเขา
ดี
ในใจ
มันคือลงหัวถึงคืน
ลงมาหัวหวยนะ
มันแค่น้อย
ได้หน้ากิน
บ้านได้คำคาย มันม่วงค่ะเห็นไหม เด้อแอมเด้อ
มาเลยป้าแอม
แซ่บแซ่บค่ะ มาเลย
10 แล้ว มาเฮานี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องกินเบิ่งพอปากหอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง ก็จะบ่หอมแล้วเนาะ เพราะว่าก็สิน้ำลายแตกน้ำลายแตกแล้วพี่น้องก็ได้ มาเฮานี่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ
ฝากนะ
ฝากช่อง
ช่อง ฝากช่อง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องหยัง
ยายเงิง
ฝากช่องยายเงิงพี่น้อง ฝากติดตามด้วยเนาะ ฝากติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนสิไปกินคำใหญ่เพิ่นก่อน
น้องดาวคำใหญ่พี่น้อง อ่ะ
สบายดีพ่อลุง
พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย